ว่าดีใจค่ะ ไม่เคยได้แบบนี้ค่ะ เนาะ แล้วเขาก็เลยแบบช่วงเวลาเขาที่เขาเปิดช่วงนั้นพอดีค่ะเนาะ เขาก็เลยดันคลิปเพื่อนพี่ราตรี ก็ขอให้โชคดีค่ะ พ่อคุณปู่คุณย่าค่ะเนาะ ไปสามสี่คนค่ะ เพราะมันน้องอัญญาก็เป็นห้าคน น้องอัญญาก็สนุกสนานค่ะเนาะ ไปเล่นของเล่นที่ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปตลกนะคะเนาะ ก็จะดีค่ะเนาะ คุณทิมมี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายค่ะ คุณทิมมี่ เขียวสะอาดหรือเปล่านะ น้องบุญหลงก็ฝากขอบคุณขอบใจทุกท่านทุกคนที่ไปให้กำลังใจน้องบุญหลงด้วย น้องบุญหลงก็ปิดโหมดเรียบร้อยนะคะเนาะ ปิดโหมดเรียบร้อยเมื่อวาน ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณพี่หวานที่มาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้นะคะ นะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ แล้วถุนสันนี้ก็ทักทายพี่หวาน สวัสดีจ้านะคะ พี่อ้อยไม่เห็นคอมเมนต์พี่ราตรีทุกคลิปเลยจ้า ใช่ คลิปเรียวค่ะ คลิปเรียวเพื่อนพี่ราตรีแบบปังมากๆ สุดยอดค่ะ ตั้งใจทำ ตั้งใจนำเสนอค่ะ อ้อยก็ยังทำไม่ได้เลยค่ะ เห็นเฉพาะเพื่อนๆที่เราเป็นเพื่อนกันนะคะ หรือว่าเป็นผู้ติดตามเนาะ โชคดีค่ะ โชคดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตอนเช้าก็พาลูกสาวไปวัดนะคะเนาะ ป้าทิพย์ก็ตอบกลับเพื่อนพี่ราตรีค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ ขอให้แตกลาย ตอบกลับป้าทิพย์นะคะ ระบบดันคลิปถึง 600,000 แล้วค่ะ 600,000 ค่ะ 600,000 นะคะเนาะ 600,000 บาทค่ะนะ ก็จะได้เห็น ได้พูดคุยกับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วนะคนบอกเอาพลังบวกมาส่งให้พร้อมกำลังใจเลยนะคะ สนุกสนานเลยนะคะเนาะ วันนั้นวันอาทิตย์ก็พาลูกสาวไปเที่ยวนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะ วันนั้นเนาะ อากาศร้อน 2 วันก่อนค่ะ ไม่เห็นคอมเมนต์ค่ะตอนนี้เนาะ เปิดเพลงเสียงดังน้องนางก็คือไม่สะดวก เพราะว่าห้องข้างๆน้องนางเขาจะเปิดเพลงค่ะ เวลาทำงานเขาเปิดเพลงเสียงดังนะคะเนาะ เลยค่ะเนาะ วันนี้เราไม่เจอ ไม่เห็นคอมเมนต์ พรุ่งนี้เราก็จะได้เห็นคอมเมนต์ เพราะว่าเน็ตอ้อยน่าจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าสัญญาณนะคะ สัญญาณเน็ตก้านนะคะ น่ายังไม่ได้พิมพ์ข้อความค่ะ สวัสดีจ้าอ้าย สวัสดีจ้าอ้ายนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ ตอนนี้เขาละเดือนเฉยๆนะคะ ตอนแรกก็ลุ้นเนาะ ลุ้นอยากให้ลูกสาวคลอดเดือนเดียวกันนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ แต่ก็ไม่ได้คลอดเดือนเดียวกันค่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ทักทายส่งกำลังใจให้กันนะคะ เราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานค่ะเนาะ ไม่วันนี้พรุ่งนี้ของเราก็ไม่นั่นค่ะ ก็ป้าทิพย์บอกเขาฉลองอะไร <laughs> ส่วนใหญ่แถวๆบ้านน้องนางนะคะเนาะ ก็จะมีเสียงเพลง ส่วนใหญ่เขาจะร้านพากันไปรับประทานอาหารค่ำกันนะคะเนาะ ก็ไปทานหมูกระทะกันนะคะเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้เปิดบ้านเปิดเวทีนะคะเนาะ เลยค่ะเนาะ คุณแม่เกิดวัน 8 สิงหา 8 เดือน 8 ลูกสาวเกิด 9 เดือน 9 ค่ะเนาะ ก็เลข พ่อคุณปู่คุณย่าค่ะเนาะไป 3-4 คนค่ะเพราะมันน้องอัญญาก็เป็น5 คนน้องอัญญาก็สนุกสนานค่ะเราไปเล่นของเล่น ที่ ก็เป็น2 รอบแล้วนะคะเนาะเดือนนี้เป็น2 รอบแล้วนะคะที่เปิดบ้านแล้วแบบไม่เห็นเพื่อนๆนะคะ ใครเห็นก็ตื่นเต้นนะคะเนาะของอ้อยแค่ สี่ใบเทาเองค่ะแค่สี่ใบเทาอ้อยก็ดีใจแล้วค่ะนะพระทิพย์ก็ตอบกลับ ขอบคุณมากมากค่ะ แล้วก็เพื่อนพี่ดาตีก็ตอบกลับน้ำพดค่ะขอเดินทางปลอดภัยนะคะขอเดินทางปลอดภัยค่ะเนาะ เดินทางปลอด ด้วยนะคะแม่แถมด้วยป้าทิพวรรณนะคะแล้วก็คุณเรืองศักดิ์นะคะแล้วก็คุณพิมมี่ด้วยนะคะแล้วก็พี่หวานด้วยที่ก่อนหน้าที่มานะคะแม่แถมก็ทัก นาบอกเขาชอบเพลงค่ะเป็นเปิดทุกวันค่ะนะคะพี่ราตรีบอกเป็นทุกที่ค่ะแบบนั้นใช่ค่ะเขาเปิดดัง หวานเข้ามาแล้วนะคะไม่แน่ใจว่าพี่หวานเข้า ทักทายหรือยังนะคะเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่หวานด้วยนะคะ พี่ราตรีก็ทักทาย สาวน้อยคนสวยจ้านะคะเมื่อวานวันเกิดนะคะน้องนาก็มาส่งกำลังใจค่ะนะคะส่วนสามีก็ทักทาย เพราะว่า นั่นค่ะเนาะเพราะว่าอะไรนะ ทางบ้านอ้อยฝนตกค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณพี่หวานที่มาส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้นะคะ ลูกทำอะไร ใช้อีกเครื่อง ทำเหมือนเดินสวนกันเดินสวนทางกันค่ะประมาณนั้นก็ทำยังไม่เป็นค่ะนภพทักทายคุณภาสินีค่ะสวัสดีทักทายยัง ทักทายคุณเรืองศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเรืองศักดิ์นะคะคุณเรืองศักดิ์บอกมาส่งกำลังใจค่ะมาส่งกำลังใจนะคะแล้วก็เพื่อนมีตีบอกว่าดีใจค่ะไม่เคยได้แบบนี้ค่ะ แตงไว้แล้วค่ะแต่ยังไม่ทานนะคะน้องหุงข้าวไว้เรียบร้อยนะคะเมื่อกี้ตอนไปบ้านพี่หวานนะคะก็ไปผัดแตง นั้นป้าทิพย์เลย3 คลิปร้อยเหมือนกับอ้อยค่ะอ้อยก็เหมือนกันนะคะ3 คลิปร้อยเหมือนกันบางทีก็ ทักทายคุณเรืองศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเรืองศักดิ์นะคะคุณเรืองศักดิ์บอกมาส่งกำลังใจค่ะมาส่งกำลังใจนะคะแล้วก็เพื่อนมีตีบอกว่าดีใจค่ะไม่เคยได้แบบนี้ค่ะ คอมเมนต์อวยพรน้องอัญญาด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะดีใจกับเพื่อนพี่ราตรีด้วยนะคะดีใจมากๆเลยนะคะกับเพื่อนพี่ราตรี หวานอ้อยไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเนาะ ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรนะคะ2 วันแล้วค่ะ2 รอบแล้วนะคะ Happy Birthday ย้อนหลังน้องวันเกิดน้องอัญญาค่ะเมื่อวานเกิดวันที่9เดือน9นะคะ9กันยายนนะคะน้องก็ นะขอบคุณมากๆค่ะนะคะลาถุนสันนี้ก็ทักทายพี่หวานสวัสดีจ้านะคะพี่อ้อยไม่เห็นคอมเมนต์ มากทำคลิปเร็วเก่งมากค่ะเนาะแบบมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำด้วยนะคะเนาะบางอันอ้อยยังทำไม่เป็นนะคะ เราถูกรางวัลเลยค่ะเหมือนเราถูกรางวัลเลย <laughs> เนาะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นค่ะเนาะก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนพี่ราตรีนะคะเนาะก็ยังไงก็ พลังบวกให้กันนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนพี่หวานเนาะก็เกือบครบชั่วโมงแล้วก็ สัญญาณเน็ตน่าจะ ละเดือนเฉยๆนะคะตอนแรกก็ลุ้นเนาะลุ้นอยากให้ลูกสาว คลอดเดือนเดียวกันนะคะเดือนสิงหาคมนะคะแต่ก็ไม่ได้คลอดเดือนเดียวกันค่ะเนาะ แล้วก็ ค่ะเนาะวันนี้เราไม่เจอไม่เห็นคอมเมนต์พรุ่งนี้เราก็จะได้เห็นคอมเมนต์เพราะว่าเน็ตอ้อยน่าจะไม่ดีนะคะเพราะว่า สัญญาณนะคะสัญญาณเน็ต สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะเนาะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะไม่ว่ามือไก่มือใหม่มือเก่า ด้วยนะคะไม่เป็นไรค่ะเนาะก็คุยกันไปเรื่อยๆค่ะพี่หวาน คุณภาสินีก็ทักทายพี่หวานค่ะสวัสดีทักทายจ้านะ เวลาเราลงค่ะก็จะเห็นคอมเมนต์นะคะแต่ที่หน้าจอเฉยๆที่จะไม่เห็นคอมเมนต์ไม่เป็นไรค่ะเนาะคุยทักทายให้กำลังใจกัน ละเดือนเฉยๆนะคะตอนแรกก็ลุ้นเนาะลุ้นอยากให้ลูกสาว คลอดเดือนเดียวกันนะคะเดือนสิงหาคมนะคะแต่ก็ไม่ได้คลอดเดือนเดียวกันค่ะเนาะ แล้วก็ หวานอ้อยไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเนาะ ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรนะคะ2 วันแล้วค่ะ2 รอบแล้วนะคะ ด้วยนะคะแม่แถมด้วยป้าทิพวรรณนะคะแล้วก็คุณเรืองศักดิ์นะคะแล้วก็คุณทิมมี่ด้วยนะคะแล้วก็พี่หวานด้วยที่ก่อนหน้าที่มานะคะแม่แถมก็ทัก วาสดีบอกมาเติมกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะที่มาเติมกำลังใจให้กันนะคะวันนี้ก็ไม่เห็นเปิดบ้าน ขอบคุณมากมากค่ะนะคะทักทายส่งกำลังใจให้กันนะคะเราต้องอยู่ด้วยกันอีกนานค่ะเนาะไม่วันนี้พรุ่งนี้ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะแกมาทักทายส่งกำลังใจเพิ่มพลังบวกให้กันนะคะเนาะ ไม่เห็นคอมเมนต์ก็ใช้อีกเครื่องก็ มากเลยนะคะไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเห็นคอมเมนต์หรือเปล่านะคะถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ก็อาจจะคุยไปเรื่อยๆค่ะเนาะอาจจะไม่ มากเลยนะคะไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเห็นคอมเมนต์หรือเปล่านะคะถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ก็อาจจะคุยไปเรื่อยๆค่ะเนาะอาจจะไม่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป็น2 รอบแล้วครั้งก่อนก็เป็นนะคะเนาะคุณภาสินีก็มาแล้วค่ะสวัสดีพลังบอกให้กันนะคะเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะเนาะก็เหมือนเมื่อกี้เหมือนพี่หวานเนาะก็เกือบครบชั่วโมงแล้วก็ สัญญาณเน็ตน่าจะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะเนาะเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์นะคะไม่ว่ามือไก่มือใหม่มือเก่า มาหลายคอมเมนต์ละอ้อยไม่เห็นนะคะ ตอนนี้เห็นพี่หวานหนึ่งดวงตาท่านเดียวนะคะ ก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร จอนี้โลก สวัสดีค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคำอวยพรที่อวยพรน้องอัญญานะคะ แล้วก็เพื่อนพี่อาจีบอกเพื่อนที่มา